เนาะ1 เดือนที่บ้านใช่ไหมคะ วันนี้ น้องได้มาเจอแฟนคลับแล้ว สิ่งที่เราทำมาเป็นยังไงบ้าง มองตรงตอบเลยลูก
ค่ะก็หลังจากที่เก็บตัวมานานนะคะ แล้วก็ไปอยู่ที่แคมป์นานมาก แล้วก็ไม่ได้มาเจอแฟนคลับนานมากๆเลยค่ะ จริงๆวันนี้พวกเราทุกคนตื่นเต้นกันมากเลย เพราะว่านานมากแล้วที่ไม่ได้ออกงานแล้วก็เจอทุกคนอย่างนี้ แล้วก็มายืนบนเวทีแบบนี้นะคะ ก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ
นิกกี้ล่ะครับตื่นเต้นขนาดไหนสำหรับโปรเจกต์นี้ครับ
โอ้ก็คือหนูรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเพราะเหมือนจะเป็นโปรเจกต์ น่าจะ อันแรก หรือน่าจะอันแรกของหนูเลยด้วยซ้ำ
หลายๆโปรเจกต์
หลายๆโปรเจกต์ในหลายๆโปรเจกต์ค่ะแล้วหนูรู้สึกแบบ เป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆด้วยที่ collab กับ Universal Music ด้วยหนูก็รู้สึกตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากๆด้วยปากสั่นด้วยค่ะ
น้องนิวล่ะครับเป็นยังไงบ้างสำหรับ1 เดือนในบ้านครับในแคมป์
ต้องเรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าก่อนหน้านี้พวกเราก็มีไปฝึกฝนมาก่อนที่จะเข้าบ้านค่ะ ก็พอเข้าบ้านปุ๊บมันก็เข้มข้นมากขึ้นค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนไปติดตามนะคะในรายการ Reality Show ค่ะ
เนยครับเป็นไงครับน้องๆสนไหมฮะ
หนูซนแทนค่ะ
<laughs>
ตอนแรกอะหนูว่าคุยกับแม่ไว้ค่ะว่าหนูไปอยู่บ้านแม่บอกว่างั้นให้น้องๆช่วยดูแลแทนแล้วกันนะอะไรอย่างนี้แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนหนูเป็นพี่ใช่ไหมคะแต่รู้สึกว่า ด้วยความที่อาจจะหน้าตาอาจจะไปก่อนแต่ว่ารู้สึกว่าเรารุ่นเดียวกันได้ ค่ะ
แล้วคอนเทนต์นี้ล่ะครับกับโปรเจกต์นี้เป็นยังไงบ้างครับอะไรบ้าง
จริงๆถือว่าเป็นการ ทำ สิ่งใหม่ ๆ ที่ทุกคนไม่เคยได้ทำมาก่อนตั้งแต่แบบว่ารู้จักกันมาก็คือ มีด้านที่ เราที่แบบว่าอาจจะบางคนอาจจะไม่เคยสนิทกันมา อาจจะ คุยกันบ้างแต่ไม่ได้รู้ถึงนิสัยใจคอกันก็ได้มาสนิทกันใน LYRA Camp เสร็จแล้วก็ได้มาทำงานร่วมกันก็รู้สึกว่าสนุกมากกับการทำโปรเจกต์ใหม่แนวเพลงใหม่ ชุดใหม่ๆสไตล์ใหม่ๆทุกอย่างก็คือใหม่หมดเลยรู้สึกว่าหลุดจากภาพลักษณ์เดิมๆที่เคยทำมาก็รู้สึกตื่นเต้นเองด้วยแล้วก็ตื่นเต้นที่จะให้ทุกคนเห็นภาพลักษณ์ใหม่ๆของเราด้วย
ความคาดหวังกับ LYRA เป็นยังไงบ้างครับกับโปรเจกต์นี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น
โอเค
ความจริงทุกอันที่เราทำอ่ะเราก็คาดหวังหมดเลยค่ะ เพราะว่าตั้งใจมากอย่าง LYRA ถ้าสมมุติว่าทุกคนได้ดู LYRA ที่ตอนต่อๆไปจะเห็นว่าพวกเราได้ลองทำอะไรใหม่เยอะมาก แล้วในโปรเจกต์เนี้ยพวกเราได้ เหมือนได้ทั้งเลือกชื่อวงหรือว่าแม้แต่เลือกทำนองเพลงเนื้อเพลงพวกเราได้มีส่วนร่วมหมดทุกอย่างเลยค่ะมันเลยแบบว่า จนตอนเนี้ยจากที่แบบยกมือเลือกชื่อวงกันจนตอนเนี้ยมันเป็นรูปเป็นร่างแล้วตอนนี้เลยรู้สึกยิ่งคาดหวังว่าอยากให้ทุกคนชอบอยากให้งานออกมาดีค่ะ
ปันครับผมในฐานะคนคิดชื่อวงด้วย เป็นยังไงมาจากไหนครับ LYRA อาจจะพูดดังหน่อยนะครับเพราะไกลไมค์เลย
ก็ ชื่อวงจริงๆมาจากความที่ยอมรับว่าหนูอ่ะชอบเรื่องดูดวงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะหนูก็เลยแบบว่าตอนที่ต้องคิดชื่อวงกันหนูก็มองเห็นว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นหงส์หนูก็คิดไปถึงว่าราศีที่หกหรอก็ยังไม่คลิกกับชื่อนั้นก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าพวกเราทุกคนนะคะแบบว่ากำลังจะเป็นดาวกันแบบว่ามีแสงในตัวเองแบบว่ามีความแตกต่างที่ชัดเจนแต่ก็อยู่รวมกันได้ก็เลยลองไป search Google ดูว่า กลุ่มดาวที่มี6ดวงค่ะแล้วก็อันที่ขึ้นมาก็คือคำว่า LYRA แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเกี่ยวกับกลุ่มดาวอินเป็นดาวผู้หญิงเป็นอะไรหลายๆอย่างที่มันดูสอดคล้องกับพวกเราค่ะก็เลยรู้สึกว่าชื่อนี้น่าจะเป็นชื่อที่เหมาะกับพวกเราก็เลยลองเสนอไปดูแล้วทุกคนก็ชอบแล้วก็ทางพี่พอพ่อหลายๆคนก็ชอบทางผู้ใหญ่ชอบก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากๆค่ะที่ได้ชื่อนี้มา
ในช่วงที่แบบ girl group มีเยอะมากในยุคนี้ค่ะเราคิดว่าของเรามีจุดเด่นคืออะไรคะที่จะฉีกขาดเลยอะค่ะ
สำหรับหนูจริงๆพูดตามตรงตอนแรกหนูก็ไม่รู้เลยว่า LYRA มันจะเป็นยังไงแนวเพลงจะเป็นยังไง character เราจะเป็นยังไง character วงจะเป็นยังไงการแต่งตัวหรืออะไรก็ตามแต่ว่าหลังจากที่เราได้ซ้อมมากันตลอดค่ะตอนนั้นก็ยังไม่เห็นรูปร่างเท่าไหร่แต่พอเราได้เข้ามาอยู่ใน LYRA Camp 1 เดือนค่ะเราได้เหมือนเรียนรู้กันและกันได้เรียนรู้แบบว่า แนวเพลงที่แต่ละคนชอบการสไตล์การเต้นที่แต่ละคนชอบการแต่งตัวอะไรต่างๆที่แต่ละคนชอบแล้วก็ไปในทางเดียวกันแล้วหนูเลยรู้สึกว่าเสน่ห์ของพวกเราคือการที่เราเริ่มจากแบบว่ามีพื้นฐานมานิดนึงแหละแต่ว่ามารวมกันเป็นก้อนหลังจากที่ได้ไปอยู่ด้วยกันเดือนหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเสน่ห์คือการที่เราเป็น LYRA แบบที่มันเป็น LYRA ก็คือหนูยังไม่รู้เลยว่าแนวเพลงเราเรียกว่าอะไรแต่ว่ามันก็
แต่มันเป็นเรา
เป็นเราความเป็นเรา
งั้นพอเฉลยได้ไหมครับว่าแนวเพลงมันจะเป็นสไตล์ไหนลึกเข้าไปอีกครับ แล้วก็รูปลักษณ์มันจะเป็นแบบแข็งแรงยังไงบ้างโตขึ้นยังไงบ้าง อ่ะน้อง
สไตล์เพลงนี่คิดยากเนาะแต่ว่าเพลงเพราะ
เพลงเพราะใช่ค่ะเพลงเพราะ
หนูว่าเสน่ห์ของพวกเราอีกอย่างหนึ่งก็คือทุกอย่างมาจากพวกเราหมดเลยค่ะ พวกเราแบบว่ามีส่วนร่วมในทุกๆกระบวนการรวมถึงสไตล์เพลงด้วย ซึ่งรับรองว่าถ้าทุกคนได้ฟังก็น่าจะนึกถึงพวกเราทั้ง6คนเหมือนกัน
หรือว่าตั้งชื่อสไตล์ใหม่ไหมสไตล์เพลงสไตล์ LYRA
สไตล์ LYRA
เพราะว่าหนูรู้สึกว่าด้วยความที่มันร่วมงานกับหลาย ๆ ฝ่ายค่ะทั้งมีทาง Universal Music Thailand แล้วก็มีทั้งที่โปรดิวเซอร์ที่เป็นทางต่างชาติ แล้วก็มีเราที่มีความเป็นไทยอะไรหลาย ๆ อย่างที่พอมารวมกันแล้วหนูเลยรู้สึกว่ามันมีความผสมผสานทั้งความเป็นอินเตอร์นิด ๆ แต่ก็ยังมีความไทยอยู่หนูเลยรู้สึกว่ามันไม่รู้จะขมวดว่ามันเป็นแนวไหนดี แต่คิดว่าน่าจะถูกใจหลาย ๆ คนเพราะว่าพวกเราทั้ง6คนก็ชอบหมดเลย
งั้นขออนุญาตถามพี่ลึกเข้าไปอีกว่าวงเรา LYRA unit เราแตกต่างจาก BNK ยังไงบ้าง โดดเด่นขึ้นมายังไงครับผม
อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือ BNK จะเป็นแบบว่าแบบแผนที่มาจากญี่ปุ่นใช่ไหมคะเวลาเราเลือกเพลงเราก็จะเลือกเพลงจากวงพี่หรือว่าท่าเต้นอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นแบบว่าแบบแผนรูปแบบมาจากทางญี่ปุ่นแต่ว่าพอเป็น LYRA อย่างที่บอกว่าเราได้มีสิทธิ์นำเสนอทุกอย่างเนื้อเพลงเราอยากให้เพลงนี้เป็นแบบนี้อยากให้สื่อถึงเรื่องนี้หรือว่าแม้แต่ทำนองเพลงเนี้ยค่ะอย่างตอนที่ได้มีโอกาสเลือกทำนองเพลงเนี้ยค่ะ บอกได้ใช่ไหมคะพี่เจ
พี่เจมนโท
เหมือน พี่เจก็ทำแบบว่าดนตรีมาให้เราเลือกค่ะว่าเราชอบแบบไหนแล้วเราก็งงกันว่าจะเอาแบบไหนดีแบบไหนที่คนจะชอบใช่ไหมคะแต่ว่าหนูชอบประโยคนึงของพี่เจมากที่พี่เจบอกว่าเอาที่เราชอบเพราะเพลงเราถ้าเราไม่ชอบใครจะชอบคือแบบต่อให้คนอื่นไม่ชอบแต่อย่างน้อยเราต้องชอบเพลงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าเสน่ห์ของ
บอกต้องบอกได้แหละ
LYRA คือพวกมาจากพวกเราจริงๆทั้งหมดเลย
อย่างเพลงแรกจริงๆคือพวกเราได้มีโอกาสที่แบบว่าฟัง beat เปล่าๆแล้วก็เป็นคนเสนอกันเองว่าอยากให้เนื้อเพลงเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ใช่
ก็เลยแบบว่า
อย่างนี้การฝึกซ้อมทั้งการเต้นแล้วก็การร้องมันจะแตกต่างจากตอนที่เราเป็น BNK ไหม แตกต่างยังไงบ้าง
น้องนิกกี้ก็ได้ครับ
แตกต่างยังไงบ้างใช่ไหมคะหมายถึงการฝึกซ้อมอะไรแบบนี้
ใช่วิธีการซ้อมวิธีการร้อง
สำหรับหนูของ BNK อะค่ะคือเขาจะฝึกซ้อมกันเป็นวงใหญ่แล้วคือเวลาเขา จะมองเวลาครูมองเขาจะมองเป็นภาพรวมแล้วคือเขาก็จะบอกมาเป็นเหมือนภาพรวมอะค่ะว่าเออตรงนี้มันยังไม่ดีนะตรงจุดไหนที่จังหวะตรงเนี้ยมันยังไม่ดีแต่พอมันมีอยู่แค่6คนน่ะค่ะครูเขาก็จะสามารถแบบว่าเจาะรายคนได้ว่าเออตรงนี้มันยังไม่ดีนะคะตรงนี้มันดีแล้วเก็บเอาไว้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อยากพูดถึงความกดดันบ้างครับหลังจากที่เราได้มาร่วมงานกับ Universal เป็นแบบ international แล้วอย่างเงี้ยความกดดันของเราแน่นอนมันต้องมีอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันมีมากน้อยแค่ไหนยังไงกับโปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้น
จริงๆต้องบอกว่าความกดดันนี่มีอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าหนึ่งก็คือเราร่วมงานกับทาง Universal Music Thailand นะคะก็ค่อนข้างที่จะกดดันแต่ว่าพวกเราก็เชื่อว่ายังไง ยังไงพวกเราก็ต้องทำได้ค่ะ เพราะว่าเราก็มีการฝึกฝนมาแล้วค่ะ ตั้ง1เดือนในบ้าน LYRA ค่ะ
อยากให้สาวๆฝากสำหรับเป็น เรียกว่า LYRA Reality เนาะ EP ที่กำลังจะถึงกันครับผมฝากเลยครับ
บอกน้องๆหน่อยพูด
ก็ฝากด้วยนะคะ ก็จะเป็นรายการนะคะ เกี่ยวกับ Reality Show นะคะ ก็คือรายการ Reality Show ก็จะมีทุกๆวันศุกร์นะคะ เวลา 2 ทุ่มตรงค่ะ
ที่ช่องทาง
AIS
AIS Play
ค่ะ
เหมือนนัดกันเลย
เจนนี่ค่ะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเพลง Baby Generation นะคะมีดราม่าเล็กๆค่ะหลายคนมองว่าเรา
ค่ะ
airtime น้อย รู้สึกยังไงบ้าง
ก็จริงๆเรื่องนี้นะคะได้มีการพูดคุยกันแล้วว่ามันเกิดปัญหาอะไรตรงไหนขึ้นค่ะ ก็เลยได้พูดคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกันแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เลยมาโฟกัสที่ LYRA แทนค่ะ เพราะว่าพวกเราก็มีงานที่จะต้องทำต่อไปในอนาคตแล้วก็ตั้งใจว่าจะทำออกมาให้
อยากจะรู้สึกเหมือนกันไหมคะว่ามันน้อยที่สุดเลย
จริงๆคือมันก็เป็นเรื่องของแบบว่าการกระจาย airtime ที่ยากเพราะว่าเรามีคนจำนวนมากค่ะ
แต่ตอนนี้คือเราก็มีการพูดคุยกันก่อนไหมคะเรื่อง airtime ภาพใน MV อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆส่วนตัวคือ พวกหนูจะแบบว่ามีหน้าที่แบบว่าเต้นร้องแล้วก็ถ่ายตามที่แบบว่าถูก brief มา
เราได้เห็นไหมครับว่าข่าวแฟนๆข่าวเขามีการไปโต้เถียงกันในกระทู้ตั้งกระทู้กันเลย
ค่ะก็ทราบบ้าง
เออ ยังไงบ้างครับมัน อยากให้แฟนคลับคือบางคนเขาจะตีกันเลย
ก็ต้องบอกว่าขอบคุณแฟนคลับที่แบบว่าเขาเรียกเขาเป็นห่วงแล้วก็รักเรามากๆจริงๆถึงแบบว่าออกมาพูดให้เราอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกขอบคุณที่แบบว่าเขาเห็นความสำคัญของเรามากๆ
อย่างแบบแฟนคลับเนี่ยครับส่วนใหญ่อาจจะแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบ sensitive เนาะสำหรับ BNK อะไรเงี้ยครับอาจจะแบบมีการโต้เถียงกันเยอะในโซเชียลอย่างเงี้ยครับล่าสุดเนี่ยดีเจบอยเขาออกมาประกาศว่าจะไม่ร่วมงานกับ BNK แล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆล่าสุดหนูเพิ่งไปร่วมงานกับพี่บอยมา
ค่ะ
ก็คือได้เข้าไปพูดคุยจริงๆไปเข้าไปเล่นคุยกันปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยกลับมารักกันดีเหมือนเดิมค่ะก็คือได้พูดคุยแล้วว่า อย่างนั้นอย่างนี้มี อะไรที่ไม่เข้าใจเราก็อธิบายไปด้วยค่ะอย่างที่เห็นภาพที่มีครูปิ่มที่เป็นเชียร์แล้วก็ที่ member บางคนเข้าไปพูดคุยปรับความเข้าใจเรื่องที่เข้าใจผิดกันแล้วก็ ในอนาคตก็ยังกลับมาร่วมงานเหมือนเดิม
แต่ว่าทางดีเจบอยเขาไม่รู้สึกติดใจอะไรแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็จริงๆก็ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้อยากให้มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นมาอีกค่ะแต่ว่าที่ผ่านมาก็คือผ่านไปแล้ว
ปัญหาส่วนหนึ่งมันมีคนบอกว่าทางดีเจบอยเหมือนข้องใจว่าเขาเหมือนโดนโจมตีทางเราได้มีการพูดคุยกับคนที่เขาโจมตีหรือว่าได้มีพูดคุยกับแฟนคลับยังไงบ้างไหมครับ
อะไรนะคะ
เหมือนกับว่า
เขาบอกว่าโดนโจมตี
หนูว่าแบบว่า
ใช่ครับเหมือนเขาโดนโจมตีเยอะมากจนไปถึงเรื่องส่วนตัวเขาอะไรเขาอย่างเงี้ยครับ
หนูว่าที่พี่บอยโดนโจมตีอาจจะเป็นแค่คนบางกลุ่มค่ะแต่ว่าพอหลังจากที่เราได้ปรับความเข้าใจกันแล้วก็หนูได้เห็นแฮชแท็ก save พี่บอยด้วยหนูคิดว่าแฟนคลับหลายๆคน ก็มีหลายๆคนที่ชื่นชอบพี่บอยแล้วก็อยากให้พี่บอยยังร่วมงานกับเราอยู่ค่ะหนูคิดว่าตอนนี้พี่บอยในความคิดหนูนะคะหนูก็อยากร่วมงานกับพี่บอยต่อแล้วหนูคิดว่าแฟนคลับหลายๆคนที่ติดตามผลงานของทางพี่บอยแล้วก็ทางพวกเราเองก็อยากเห็นพวกเราสองคนได้ร่วมงานกันอีกค่ะหนูก็เลยคิดว่าหลังจากที่เรามอบดอกไม้ไปน่าจะ
อย่างแฟนคลับของ BNK เขามีค่อนข้างเยอะมากเราอยากฝากบอกอะไรกับแฟนคลับเราบ้างไหมครับกับการใช้โซเชียลหรือว่าการพูดการพิมพ์อะไรในโซเชียลอย่างเงี้ยครับ
หนูตอบว่าไม่นะตอบว่าอะไร นั่นแหละ มันก็รู้สึกว่าทุกคนก็ อยากให้ทุกคนรักกันมากๆค่ะเพราะว่า เราก็อยากทำงานแล้วก็ร่วมงานดีๆกับทุกคนเลยก็อยากให้ ถ้าแบบเข้าใจ ในตัวคนอื่นแล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเราเราก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้
อยากให้ทุกคนรู้ว่าทุกๆคนที่ทำงานนะคะทำงานกันอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังพี่พิธีกรพี่ทีมงานอะไรก็ตามอย่างตอนที่เราไปถ่ายเรียลิตี้เราก็จะเห็นได้เลยว่าพี่ๆทุกคนพี่ผู้กำกับพี่ตากล้องทุกคนคือเต็มที่มากๆรวมถึงพวกเราด้วยหนูก็เลยอยากให้ทุกคนแบบว่า ให้กำลังใจกันและกันแล้วก็แบบว่าหนูเชื่อว่าไม่มีใครที่แบบว่าทำถูกต้องไปตลอดนะคะก็อาจจะมีผิดพลาดกันบ้างแต่หนูเชื่อว่า พวกเรามีครั้งต่อไปเสมอค่ะก็สามารถปรับปรุงกันได้
โอเค เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ